อาทิตย์ตอนนี้ห,าห,าไปไปห้ามางพี่น้องห้ามงไปงนั่งพวกแมบ้านก็ล่งนี้เมอนเลี้ยงไว้พี่น้องเล็งเล็งมืออเร็งมือไยัดยังไะ Correction? Correction oh, ตัดเครื่องมา้่านโอ้มีสส้างตัดเครื่องพี่น้องตัดเครื่องเครื่องทีอืมเครื่องในยิบแบเบ่งน้ำตัวไหน

มาปัญางวะปัญาแมหมึงอ่ะขาดเปัญางอยู่บึงเอาลดที่ม้าขี่รถเขาขี่บักอะไรอยู่หันกันเเขาขี่ลเโรกะได้ัอตล้ต อ,อ้านัก็กกี้กับไปวนแม่แล้วบนี้นะฮะน,นิดมะเบ้งนิยพี่น้องเด้อนักบริกินเขามื่อวากกกี้อะอ่าได้เดี๋มันอันสุไปแบบไหนคุณพอ่อเลย สบายดีพี่น้องมาซุมซุมกันอย่งเบงเห็นบ่อันนี้มันเย็บขนนกเบงพี่น้องเนี่ยขนหมักเบงอันนี้แม่บ้านคอยกันเย็บแล้วนีะวันนี้วันอาทิตย์อยู่บ้านสบายดีเด้อทุกคนเด้อ ายดีท e ี่เขามาหัดชมใบสดเอาเลีงมือเลีงมือเอาแดดจนสองเนาะบดแหมล้างมาเนาบนีซุมกันกับมวลดน่นึงพี่น้อง อ่ะเราจะครูแล้วนี่ยิบแล้วก็เคียนตีนสินายพี่น้อเนี่ยึงบอกเกือสิบเป็นหน่วย,ย,ย,ยหนึ่งอ๋อคือปวกตดตีนเลยลำโพงมันแบดวะอ นี่แบบเบงอันนี้ดอกไม้นี่พ oui, ี่น้องนี่ดอกไม้เนี่อดอกดาวเรืองเพียมันเล็บแบบเบงแบบพี่น้องดอกไม้จะงามไปเลยดอกไม้จะงามงามพี่น้อง เกาะคนี้เน็บเหมือนเบงเลยเนี่ยไปแซ่เกาะโอ้แต่แต่ขี่รถ<ช>ไฟปะขี่รถไฟไปปะอ๋อมจากเมือ่อสามเมื่อสองคืนจะหน่อยจะนายคนไหนที่เช้านี่มังเบงไง เสนเมียก็บอกว่าค่าลูกเดี๋ยว่าค่าเจ้าามื่นนึงบ้เียเลงเขาบางกับขักเลยวะไปย้ำนี่น้ำลายยุต่ากองซีเตะเที่ยวลงเขาบางกมนแล้วย้ำเนสีนอลเอาเร็งมือเร็งมือยิงเบ่งนะ ขอใจพี่น้องด้วยที่เขามาเบ่งเขามาติดตามได้สมัยระบบหรือไปเมื่อใดแต่ตอกวันรุ่งบันหล้งีหนอ๋อวันได้าบนแมนตีอ ไปโดนไปโดนขาป้าจามองเบงก็จะถามหาแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีสาวแปดคนขอบใจด้วยพี่น้องเลยจ่ขับมาบังอันนี้สัางซ่องใหม่พี่น้องส,างสองาัางซ่องยูทูบไหมปรทธานพันการสาร้างไรายได้ เวลาบอทันฮอดพูดติดตามกับบทันฮอดพี่น้องนพ่พี่น้องบางในบ้านขอยนยบพานองเดินในมาเงียบอยูดีมากเงบส่งลูกค้าได้เนี่ยมูบอกเียวนอืม พรับันนี้กินข้าวซอยใช่ไหมเนี่ยกินข้าวแรงเหรอสำนีกก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณคุับเชิเลยที่เขามากินตาม